หยุดเดี๋ยวนี้นะเจ้ารถไฟที่มีความเร็วสูง ฉันสั่งให้แกหยุด ตรงนี้มีคน
Ah, that's good, that's good, said Thomas.
สวัสดีนะครับ ผู้ที่โดนรถไฟทับแล้วเละกลายเป็นโจ๊กทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง ฉันเป็นเจ้าหน้าที่รถไฟ เกมมิ่ง คุณผู้ชมทางบ้านอาจจะเดานะครับว่ามึงเปลี่ยนงานใหม่อีกแล้วใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ กูนั้นทำควบสองงานไปเลยนะครับ เป็นทั้งยูทูบเบอร์แล้วก็คนขับรถไฟ เนื่องจากเอ่อ YouTube นะครับ ช่วงนี้ให้เงินผมน้อยก็ผมแล้วผมนั้น ก็ติดดอยคริปโตไปด้วย two in one มันๆเลยมึง ผมเลยจำเป็นที่จะต้องทำสองอาชีพนี้ควบคู่กันนะคุณผู้ชม ขับรถไฟแบบ ไม่ไม่เอาล่ะยินดีต้อนรับนะครับ สู่สถานที่ทำงานของผมเอง The Tunnel ไม่มีอะไรนะครับ เป็นอุโมงค์รถไฟธรรมดา แต่สิ่งที่ไม่ธรรมดาก็คือ วันดีคืนดีครับผมจะมีรถไฟขบวนหนึ่งนะครับ ที่มีรูปร่างหน้าตาสุดสยองขวัญเหมือนโทมัส วิ่งผ่านเว้ย ผมนั้นยังไม่เคยเจอกับตัวนะครับ แต่ในวันนี้เราจะไปพิสูจน์กันว่าในสถานที่ทำงานของผมนั้น มีสิ่งลึกลับแบบนี้ จริงหรือเปล่า so spooky guys oh my god ขนลุกขนลุกแล้วคุณผู้ชมวิ่งไปขี้ก่อนไม่ไหวปวดขี้
Five minutes later.
หลายคนอาจจะงงอ่ะนี่มึงขนลุกนี่มึงไม่ได้กลัวเหรอไม่ใช่ครับกูปวดขี้ตอนที่ผมอัดอยู่มันประมาณบ่ายสองแล้ว มันเป็นเวลาที่ผมจะต้องไปนั่งห้องน้ำทุกวันนะครับ โอ้ยหนวกหูโว้ยเจ้ารถไฟบ้าเอาล่ะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วงครับผมอันนี้เป็นสถานที่ทำงานของผมเองนะครับ นี่เห็นไหม Train Country Station เอาล่ะนะครับเขาบอกว่าการที่เราจะเริ่มเกมนี้ได้เนี่ย ก็คือเราจะต้องไปที่ Tunnel เว้ย โอเค guys ไปที่ Tunnel เร็ว รอนานจังเลยคุณผู้ชม ระหว่างที่คุณรอนะครับ คุณสามารถฟังเสียง เอ เอส เอ็ม อาร์ การเกาแขนของผมได้เว้ย รอนานชิบเป๋ง ผมเล่นในเซิร์ฟเวอร์ส่วนตัวแม่งเลยนะครับ ว่าแต่อันนี้มันคืออะไรวะ โว้ เปิดวัด อู้ มันมาแล้ว คุณผู้ชม ตำนานนั้นมีอยู่จริง แล้วรีบไป Oh my god Oh my god กระโดดเข้าไปได้ไหมไม่ได้ เร็วรีบไปมันเคลื่อนที่เข้ามาแล้ว กูตายอย่างงี้กูตายคุณผู้ชม กูตาย เป็นเกมแนว parkour ชัวร์ๆ Stop please แล้วโหวิ่งไปในจังหวะนี้สุดยอดมากเสียงรถไฟดังมากคุณผู้ชมครับโอ้โหกูเกือบแตกจังหวะนี้ ไปเลยอื้อหือกระโดด parkour อย่างเท่ไอ้ข้างล่างนั้นมันคืออะไรวะ เป็นโทมัส เต็มไปหมดเลยคุณผู้ชม Hey guys โอเคโอเคโอเค รีบวิ่งครับคุณผู้ชมครับ เป็นเกมแนว obby หรอกเหรอ นี่ผมเพิ่งรู้ โห รถไฟอันนี้ โดนทำลายไปหมดเลย So spooky guys very spooky นี่กูอยู่ไหนเนี่ยเหมือนกูหลุดออกมาอีกโลกนึง <laughs> มีเอเลี่ยนแม่งมีวิญญาณเอเลี่ยน <laughs> ไอ้ Dead. What เน้นความกลัว <laughs> เน้นความกลัว คุณผู้ชมเกมนี้คุณจะต้องวิ่งไปหอบไปนะครับ เน้นความกลัว เพิ่มความสมจริง เอเลี่ยนอีกแล้ว กูควรทำยังไงดีเนี่ย เนี่ยมันมีวิญญาณเอเลี่ยนอ่ะ ผมควรทำไงวะ กระโดดข้าม โอเค ห้ามโดนน้ำเขียวๆ มันมาแล้วมันมาแล้ว ตืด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 เฮ้ยเพลงมันสนุกอะนั่นน่ะ โอ้ ไม่สนุกแล้วจังหวะนี้มึงให้กูวิ่งไปถึงไหนอ้า เอ็งกวนส้นเตียนเกินไปแล้ว โอ้โห มันมาใกล้มากกว่าที่คุณคิด เกมนี้มีติด boost speed ไหมครับ โอ้โห นี่อะไรเนี่ย รางแบบใหม่ โอ้ my god โอ้ มันตามหลังมาแล้ว ไอ้ขาวๆนี่คืออะไรห้ามโดนนะครับ ผมไม่อยากจะโดนอะไรแล้ว ถ้ามันโดนเสร็จปุ๊บเนี่ย มันเริ่มนับหนึ่งใหม่ ผมไม่โอเค กูว่ามันต้องมี jump scare เป็นแบบ เป็นช่วงๆอ่ะ นึกออกปะ โอ้ว้าว guys ว้าว ตกใจ โอ้ so spooky guys เป็น map ที่เน้น parkour map เน้น obby เว้ย ล้วนๆนะล้วนๆเลย เฮ้ย รถไฟ แค่ มันจะจบหรือยังเนี่ย ผมผ่านไหม เอ้า เดี๋ยวดิ ทำไมเราไปตรงนั้นไม่ได้ หรือว่าเราควรกระโดดออก ไม่มันมาแล้ว รถไฟ please oh my god มันเลี้ยวได้ไหมอะ โหไม่เราต้องแบบเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ โอ้โห แล้วกูไปต่อไม่ได้ stop โอเค ไปได้แล้วรถไฟผีสิง <laughs> รถไฟผีสิงมาก <laughs> Very spooky guys มันน่ากลัวว่ะ มันมีการแหลกนิดนึงด้วยนะ Stop อย่าทำแบบนี้ ให้เราหนีไปเถอะนะ please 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 ให้เราหนีไป please เมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย ถ้ามันตายทีนี่ผมเริ่มใหม่หมดเลยนะ โอ้ย โอเค กูโดนหลอกเต็มๆเลย แล้วนี่อะไรเนี่ย Oh my god แม่งสุดยอดเลยเนี่ย หลุดมาอีกโลกหนึ่งแล้วมันเปลี่ยนแล้วคุณผู้ชม มันเปลี่ยนเป็นสีอันนั้น โอเค มันไม่เปลี่ยนอะ เอาล่ะ คราวนี้ผมอยากจะรู้นะครับว่ากูตกตายได้ยังไง มันดูยังไงวะว่ากูตกตาย มันตกตายยังไงอะ ใช่ไหม โหเสียเวลาตั้งนาน แล้วจู่ๆกูตกตายเฉย หมายความว่าไง I don't understand my guy โอเค ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย ว้าว Oh my god ว้าว ฉากใหม่ เฮ้ย นี่ฉากใหม่นี่หว่า สวยงามเลยทีนี้ ปลายทางมีแสงสว่าง เตรียมตัวรอ jump scare ด้วยนะครับ ผมว่าเราต้องเจอว่ะจริงๆ โอ้โห มันมาเร็วมาก มันมาเร็วมาก No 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 please มันมืดอีกแล้ว อย่ามืด แสงสว่างณปลายอุโมงค์ Oh my god ผ่านไหม ผ่านไหม จังหวะนี้โอ้ยอ้าว What แก แกทำอะไร ว้าว <laughs> ว้าวว้าว good ending guys Oh my lord ฉันผ่านแล้วคุณผู้ชม มันตายแล้ว ยีบี เอาละคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณนะครับ เล่นไอเวอร์ชั่นที่ผมเล่นเนี่ย แล้วคุณเล่นไม่ผ่านเว้ย มันยังมีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่มันดังกว่า The Tunnel Easy version เหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมทุกอย่างเลย และอันนี้ก็โอ้โห อันนี้มาแบบสีแดงแรงฤทธิ์เลยมึง คิดว่าความน่ากลัวอันนี้น่าจะกินขาดคุณผู้ชมครับ ว้าว easy very easy guys เฮ้ยเดี๋ยวผมอยากจะรู้เหมือนกันถ้าเราโดนไอ้นี่ชนมันจะเกิดอะไรขึ้น อ๋อมัน easy กว่าเดิมเนี่ยเห็นไหมกระโดดง่ายกว่าเดิมเยอะเลย นะครับ เอาจริงๆผมคิดว่าอันที่แล้วมันก็ง่ายนะ แล้วนี่กูต้องกระโดดไปไหนเนี่ย โหมันเดินผ่านอย่างนี้ได้เลยเหรอ ผมว่ามันงงกว่าเดิมโอ้โหอยู่ใกล้เลยอยู่ใกล้เลยมึงจังหวะนี้อยู่ใกล้เลยอยู่ใกล้เลย Shut up Shut up อ๋ออันตรงนี้ฉากนี้เขาเอาระเบิดออกไปหมดเลยเว้ยปกติมันจะมีถังระเบิดด้วยนะครับ เนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นถังนี้ธรรมดาหมดเลย เพื่อเพิ่มความง่าย easy guys so easy มันเหมือนเดิมไหมนะเหมือนเดิมทุกอย่างคุณผู้ชมเหมือนเดิมทุกอย่างปรับให้มันง่ายกว่าเดิมผมนึกว่าเราจะได้เล่นแบบใหม่สิ โอ้ นี่เปลี่ยนฉากใหม่ปกติจะมีหิมะตกคุณผู้ชม อืม โอ้น้ำตกนี่อย่างสวยเลยอะ เมื่อเรามาในฤดูใบไม้ผลิอะไรประมาณนั้นนะครับคุณผู้ชม โอ้ my god คุณผู้ชมเรามาดูฉากจบสุดท้ายของโทมัสกันดีกว่านี่เป็นช่วงชีวิตสุดท้ายของเขาครับ <laughs> แม่งโคตร hardcore และนี่ก็เป็นประสบการณ์นะครับจากการที่ผมทำงานเป็นคนขับรถไฟเว้ยจะสังเกตได้ว่าผมนั้นเจอเรื่องแปลกๆครับผมในชีวิตของผมไว้น่ากลัวมากๆคุณผู้ชมถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากจะเจอประสบการณ์สุดขนหัวลุกแบบนี้ผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันเกมสนุกดีลองไปเล่นดู